เป็นอยู่เท่าที่มี ดีกว่าเป็นเศรษฐีเงินผ่อน ทำการงานอยู่กับบ้าน ดีกว่าสุขสำราญ ในบ่อน แสวงลาภจากการงาน ดีกว่าบนบานบวงสรวง ไม้เท้าของคนเฒ่า ดีกว่าลูกเต้า อกตัญญู รักกันฉันพี่น้อง ดีกว่าเงินทองเป็นไหนไหน ปิดปากไว้ไม่พูดจา ดีกว่านินทาเพื่อนบ้าน ยอมลำบากเมื่อหนุ่ม ดีกว่าจะกลุ้มเมื่อแก่ อยู่คนเดียวอย่างสงบ ดีกว่าคบคนพาล คอยตักเตือนตัวเอง ดีกว่าเพ่งโทษ คนอื่น ทำความดีแล้วดัง ดีกว่าถูกชังเพราะทำชั่ว สาธุ สาธุ